สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีสวัสดีเด้อมาในมากับบอมเซโนคนเก่าคนเดิมนะครับ ตอนนี้มอมอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะบรรยากาศช่วงเย็นๆมาอัปเดต นักท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเด้อครับว่า นักท่องเที่ยวจะร้ายสำใดท่านผู้ชม ตอนนี้มอมก็ยืนอยู่ที่ ชั้น 7ห้างไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชม ข้างล่างก็จะเป็นซุ้มร้านอาหารท่านผู้ชมเนาะ มอบอกเลยว่าตกแต่งได้สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมดูครับ ความหรูหราของห้างไอคอนสยามเนาะ ก็ถือว่า ก็ สุดยอดแล้วเนาะ ผสมที่แบบเป็นห้างอันดับต้นๆของโลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ห้างไอคอนสยามนี่ คนทั่วทุกมุมโลกก็ต้องได้มาท่านผู้ชมเนาะครับ ความสวยความงามและความหรูเนาะท่านผู้ชม ที่บ่อยากให้เบิ่งก็คือจะเป็น นี่เนาะ บ่ว่าสิเป็นวิวทิวทัศน์ของเมืองไทยแต่ตอนนี้มอมก็น่าจะอยู่ข้างในห้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะท่านผู้ชมน้ำตกนะ น้ำตกแปรขระหรือว่าแปรตัวอักษรนะ เพิ่นจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับป๊าดสุดยอดครับนะดู ทุกคนมามุมนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปนะท่านผู้ชม แต่ฝั่งนู้นก็ นักท่องเที่ยวข้างล่างเพิ่นก็ จะถ่ายรูปเนาะ นี่เลยมีแต่ร้านอาหารทั้งนั้นนะตรงกลางก็จะเป็น ซุ้มอาหารนะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหดู สวยงามจริงๆครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆท่านผู้ชมดู โอ้โหนะ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาชมความงามของห้างไอคอนสยามตรงชั้น 7เนาะคือ360 องศานะครับความงาม มาดูมุมนี้ก็ร้านอาหารชื่อว่า ตกแต่งได้สวยงามเนาะสวยงามเป็นตาจะเข้าไปพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอ้อมอาจจะบอกเลยว่าราคานี่ อาจจะสู้บ่ไหวท่านผู้ชม ป๊าดงามครับ สวยงามจริงๆนะ นั่งรับประทานอาหารก็ มีน้ำตกเนาะตกลงมาให้ได้ดูนะ ยาวไปนู่นนะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเนาะ ปะ หมออมจะพามาเบิ่งด้านนอกว่านักท่องเที่ยวจะหลายส่ำใดเด้อครับ บอกเลยว่านักท่องเที่ยวนี่มาเต็มครับพี่น้อง คือแบบเยอะจริงๆนะนักท่องเที่ยวเบิ่งนะครับ โอ้โห แบบเยอะแบบสุดๆนะท่านผู้ชมนู่นนะ อันนี้ก็คือวิวทิวทัศน์ของเมืองไทยเด้อครับ ว้าว สวยจริงๆครับ ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะที่ยืนถ่ายรูป โอ้โหท่านผู้ชม บอกเลยว่าครับมื้อนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะ เพราะว่าขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อากาศมันเย็นเนาะท่านผู้ชม เบิ่งครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแบบเต็มที่จริงๆนะวันนี้เนาะ โอ้โห ดูครับ สุดยอดนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม โอ้โหครับ ดูฝั่งนี้นะท่านผู้ชมก็คือเพิ่นถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ สิได้เห็นไอคอนสยามเนาะ เบิ่งครับ วิวทิวทัศน์ของเมืองไทยเด้อ สวยงามครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ยืนกันเป็นแถวนะทุกคนนี่เลย เป็นภาพที่สวยงามแฮงนะท่านผู้ชม มุมนี้ก็คือแบบสุดยอดนะ นี่คือห้างไอคอนสยาม นี่เป็นคอนโดติดแม่น้ำเจ้าพระยาแบบตึกแฝดนะท่านผู้ชมนะ เหมือนแคนจริงๆนะ สวยงามมากๆครับ แต่ฝั่งนี้ก็โอ้โห สองฝั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ดูครับ คือแบบ ขึ้นมามุมนี้ก็คือว่านักท่องเที่ยวเพิ่นนี่มาแน่นเลยครับผม พูดเลย ยาวไปนู่นครับ <laughs> สุดจริงๆนะท่านผู้ชม บางคนก็พาครอบครัวพาแฟนมาเที่ยวเนาะ ตอนนี้บ่อมกายืนอยู่ตรงชั้นสูงสุดของไอคอนสยามท่านผู้ชม อันนี้คือไอคอนสยามเนาะบ่อ้อมสังเกตเบิ่งเหมือนรูปเรือเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือแบบใหญ่และสวยงามแฮงนะ โอ้ครับ ข้างในจะเป็นช่วงตอนกลางคืนมันก็จะเป็น แสงเนาะท่านผู้ชมเนาะ แสงแบบว่า ประดับประดาแบบหลากหลายสีนะท่านผู้ชม คือแบบสวยงามนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ นักท่องเที่ยวเพิ่น เข้ามาถ่ายรูปนะครับ ไปะอ้อมสิพาเบิ่งพาชมเนาะ อันนี้แบบเป็นไฟเต้นแบบระยิบระยับนะท่านผู้ชมแบบหลากหลายสีนะบ่ว่าสี ฟ้าชมพูนะ ถ้ากลางคืน จะสวยกว่านี้เพราะว่า มอมถ่ายกลางคืนบ่ได้แบบว่าย้านกล้องมัน บ่เห็นนะท่านผู้ชม โอ้โหนี่เลย นี่ก็เป็นร้านสตาร์บัคเนาะ บอกเลยว่าวิวดาดฟ้านี่สวยแฮงครับ <laughs> งาม หลายๆ ปะหมอมสิพาไปเบิ่ง วิวข้างล่างของ เมืองไทยนะท่านผู้ชมว่าจะคึกคักส่ำใดเด้ครับ นี่ก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชม 360 องศาจริงเนาะดู เรือแบบบอกเลยว่าเรือนี่นับไม่ถ้วนนะท่านผู้ชม สวยงามจริงเนาะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะเป็นน้ำพุนะท่านผู้ชม คือแบบตอนนี้ช่วงกะเวลาจะ5 โมงเนาะนิดๆแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ทยอยหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆท่านผู้ชม ว้าวดูครับ <laughs> สวยงามจริงๆครับ ส่วนฝั่งนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ เริ่มจะหลายแล้วนะท่านผู้ชม เบิ่งครับ ฝั่งนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทุกคนดู นี่เพิ่นก็ยืนถ่ายรูปนะครับ <laughs> โอ้เยอะมากๆนะ เนาะ ส่วนมามุมนี้ก็ท่าเรือเบิ่งครับ นักท่องเที่ยวด้านล่างมันก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเนาะ โอ้สวยครับ มองไปไกลๆมุมนู้นก็จะเป็นสะพานตากสินเด้อครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะวิวแบบ สวยงามมากครับ ไปท่านผู้ชม นะเราก็น่าจะได้มาทางนี้แล้วเนาะเพราะว่าเสียงเพลงแบบ ดังอะไรครับท่านผู้ชมแบบ บ่อมกลัวติดลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> เบิ่งครับยิ่งหลั่งไหลกันขึ้นมาแบบเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมเบิ่งครับ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ เอเชียเนาะหลายประเทศพี่น้อง แล้วก็ชาวอินเดียนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมครับมักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ออมซิโนนะครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับนั่นแหละ สนับสนุนบออมทั้งสองทางหนึ่งนะคลิปนี้บออมก็มาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้ FC ได้เบิ่งว่า นักท่องเที่ยวจะหลายแน่นคือบ่คือเก่าบ่นะประมาณนี้เนาะคลิปนี้กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับ